คือด้านหน้านี่กล้องนี่ไม่มีวางเลยนะฮะโดยเฉพาะอยากได้กี่ครั้งนี่โอ้โหซูมใหญ่เลย
คือเมมนี่เต็มกันไปหรือยังคะถ่ายนี่คือไม่มีการกดไม่มีการแบบเทคเลยนะคะนี้สุดยอดจริงๆ
แหม นี่ มีซูมด้วยมีซูมซูมซูมเข้ามาอย่างนี้ด้วย
ซูมอะไรพิเศษหรือเปล่าข้างหน้าซูมอะไรพิเศษหรือเปล่านะคะ
ขอมือก็ไม่มีมือละถือกล้องอยู่
ท่านครับ
ครับผม
เราเจอกันอีกแล้วนะครับโอ้โหน่ารักมากๆนะคะสุดยอดหล่อตลอดยิ่งหล่อขึ้นนะคะนับวันบอกแล้วหล่อไหมครับ
ยังหล่อเหมือนเดิมยังเต้นเก่งเหมือนเดิม ครับ
น่ารักไหมคะ
สุดยอดเลย
นะคะสุดยอดจริงๆ
ก็ต้องขอต้อนรับน้องฮั่นนะฮะเข้าสู่บูธของอิออนด้วยวันนี้ฮะอิออนของเราก็มาด้วยคอนเซ็ปต์ที่ว่า Motivate Yours ครับขับเคลื่อนทุกความฝันด้วยตัวคุณก็เลยอยากจะถามมาว่ามีความฝันอะไรที่อยากจะทำหรือว่าอยากจะต่อเติมให้เป็นจริงอีกไหมฮะนอกจากเป็นนักร้องศิลปินแล้วเนี่ยฮะ
ค่ะ คือเป็นทุกอย่างประสบความสำเร็จหมดแล้วนะคะ
ครับ
ครับผม
ทั้งนักร้องทั้งดาราศิลปินทุกอย่างหมดอยากได้ความฝันอะไรเป็นพิเศษ
ครับ มีอะไรพิเศษต่อเติมไหมฮะ
ยังไม่อยากแต่งงานครับ
ยัง
คุณพี่นะ
ไม่อยากแต่งงานอยากอยู่แบบ
เดี๋ยวนะฮะ เสียงคุณพี่นะบอกว่าอยากแต่งงาน
คือข้างหน้านี่ดังมากอยากแต่งงานอยากแต่งงาน
ครับผม ช่วงนี้เดินทางและทำงานบ่อยครับผมเอาเป็นว่าอยากได้เครื่องบินสักลำแล้วกันครับ
ค่ะ เน่ เพราะว่าเดินทางบ่อยนะคะเพื่อความรวดเร็ว
มีใครอยากจะ เครื่องบินสักลำให้กับคุณท่านไหมฮะ
ใครอยากจะสานฝันอ๋อด้านหลังเลย
ไม่มีเครื่องบินให้แต่อยากไปด้วย
แต่ไม่เป็นไรถ้าคุณมาที่อีออนค่ะบอกได้เลยว่าเราสานฝันของคุณฮั่นได้เป็นจริงด้วยนะคะ
ครับ ถูกต้องรวมไปถึงฝันของทุกๆคนด้วยนะครับเพียงคุณเข้ามาทำธุรกรรมกับเราครับสามารถทำความฝันของคุณให้เป็นจริงได้แน่นอนที่อีออนครับ
ค่ะ ค่ะนะคะมาขอคำปรึกษาได้แต่วันนี้วันที่เท่าไหร่คะคุณพระเอก
วันที่ 11 ตุลาคมฮะ
แน่นอนค่ะนะคะเราจะให้ขึ้นมานะคะใกล้ชิดกับน้องฮั่นแบบนี้
แต่ว่าขอมีกติกานิดนึงใช่ไหมฮะ
นะคะ แน่นอนนะคะวันที่ 11 แบบนี้ใครที่เกิดเดือนนี้
มีใครเกิดเดือนตุลาคมบ้าง
วันที่ 11 ตุลาคมวันนี้เลย
วันที่ 11 ตุลาคม
วัน 11 ตุลาคมวันนี้เราจะให้ขึ้นมาถ่ายรูปใกล้ชิดกับน้องฮั่น
เมื่อกี้พี่ว่าหนูก็เกิดไปแล้วรอบนึงนะลูก
มีไหมฮะ
<laughs> บนเวทีนี่เกิดเลยอ่ะ
คือขึ้นมาพี่เสียวมากเลยนะคะวันนี้ค่ะ
วันนี้ใช่ไหมครับ อ๋อคน อ๋อครับ
วันนี้พี่ขึ้นมานี่คือพี่เสียวไม่ได้เสียวอะไรนะเสียวกลัวเวทีของเราจะหัก
เตรียมบัตรประชาชนไว้เลยใครเกิด 11 ตุลาคมบ้างยกมือครับ
มีไหมคะ
มีไหมครับ
มีไหมครับมีไหมครับ
มีไหมคะไหนคะใช้เรดาร์ในการมองก่อนค่ะเกิดวันนี้วันที่ 11 ตุลาคมไม่มีขอคนที่ใกล้เคียงกับวันที่
อ่า
11 ตุลาคม
10เท่าไหร่ครับ
12 พรุ่งนี้นะคะ
12
มีคนรู้ไหมครับ
อันนั้นวันที่เท่าไหร่ครับ
อันนั้นอะไรครับ
11เลยใช่ไหมครับ
วันนี้
เรียน วันไหนครับเกิดหรือยังครับ
ใช่ไหมคะใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าขอดูหน่อยค่ะเอาวันนี้ค่ะวันนี้วันนี้วันนี้
อันนี้ของใครครับ
ของตัวคุณเองปะคะ
ของตัวเองหรือของลูกค้าครับ
ของใครคะ
แล้วลูกค้าอยู่ไหนครับ
ต้องมาตอนนี้ค่ะต้องมาตอนนี้ไม่ได้ค่ะไม่ได้ขอตอนนี้ค่ะขอตอนนี้ขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาเลยค่ะนำบัตรประชาชน
ตอนนี้เลยนะครับ เกิดไหมครับ เรียนเชิญเลยฮะ
นะ นะคะ ขอเป็นเจ้าของตัวนะคะ เกิดวันนี้เลย เราจะให้ขึ้นมาใกล้ชิดกับน้องฮั่นนะคะ
ครับผม
ครับแหวกทางนิดนึงนะฮะ
แบบได้รับคำอวยพรสุดประทับใจในวันนี้ พี่ก็อยากได้นะ จริงๆ พี่ก็อยากได้คำอวยพรจากฮั่นนะ พี่ก็ใกล้จะเกิดแล้วเหมือนกันนะคะ
คุณบีมขอล่วงหน้าเลยใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
11 ไหมครับ10เท่าไหร่ฮะ
ครับผม
11นะครับวันเกิดนะฮะ เรียนเชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวเรา คือแค่สัมผัสปลายนิ้วเล็กน้อยก็ มาเลยเป็นไง
ขอบคุณมากเลยครับเอาเสร็จแล้วยังครับ
รู้สึก ยัง เราจะให้มาได้รับคำอวยพรนะคะ กับฮั่นก่อนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวให้ฮั่นอวยพรนิดนึงนะคะ ว่าสำหรับพี่ชื่อคุณอะไรคะ ชื่ออีทค่ะ คุณอีทนะคะ เกิดวันนี้ เดี๋ยวให้ได้รับคำอวยพรสุดประทับใจจากน้องฮั่นก่อนค่ะ
จ้องตาสุดพลังเลยอารมณ์นี้
คือขอแค่มาสบตาใกล้ๆ มองใกล้ๆสัมผัสนะคะ
ครับผม ก็ ขอให้ พี่อีนะเหนือสิ่งอื่นใดก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมแล้วก็ ขอให้มีความสุขนะครับกับอายุที่มากขึ้นก็มีสิ่งดีๆมากขึ้นด้วยครับผม
เน้นเลยนะคะอายุที่มากขึ้นอ๋อ
ไม่หลายคนอาจจะบอกว่าอายุมากขึ้นแต่ไม่อยากให้พูดถึงแต่ว่า
ค่ะ กลัว คือแบบอายุมากขึ้นแล้วกลัวหลายๆคนกลัวนะคะ
ใช่แต่ว่าโดยจริงๆแล้วเนี่ยคนเราพออายุมากขึ้นความมั่นคงในชีวิตก็มากขึ้นเช่นกันนะครับผมก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตครับผมพี่
แน่นอน
ได้ครับผม
อยากได้อะไรนะฮะเมื่อกี้มีขออะไรเป็นพิเศษนะฮะ
อยาก ได้อะไรคะของขวัญวันเกิดในปีนี้อยากได้อะไรจากน้องฮั่นคะ
ลองพูดออกมาสิครับ
ขอกอดอ่ะ เดี๋ยวเราเป็นผู้หญิงนะคะต้องรักนวลสงวนตัว
ด้านหน้าให้ก่อนไหมฮะ
ไม่เป็นไรยอมไหมคะ ยอมหลายๆคนยอมนะคะ
ขอเป็นตัวแทนแล้วกัน
อ่ะขอเป็นตัวแทนหลายๆคนตรงนี้ค่ะให้ของขวัญวันเกิดเลย
อ่ะ 1 2 3
1 2 3ให้5 วินาที4ยังไม่เวลายังไม่หมดยังเวลาไม่
ตอน เดี๋ยวนะฮะ ตอนก่อนนี่จินตนาการว่าโอป้า
คืออยากจะให้อยู่แบบสัมผัสแบบนี้นานๆเนี่ย
งั้นมอบของขวัญวันเกิดให้ด้วยละกันจากอีออนนะครับ
ได้เลยของขวัญวันเกิดพร้อมกับลายเซ็นของน้องฮั่นรับไปเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณอีทค่ะนะคะสุขสันต์วันเกิดัมากๆนะคะมีความสุข
ขอบคุณคร บ
อิจฉาจังเลยนะคะหลายๆคน
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะ คือรู้สึกว่าจะเยอะแล้วฮะเยอะแล้ว เริ่มแบบจะกอดจากจะหอมแล้วตอนนี้
นะคะขอบคุณค่ะมีความสุขมากๆนะคะโอ้โหดีใจของขวัญสุดประทับใจไปแล้วนะคะ
ขอบคุณครั บขอบคุณนะฮะ สนุกสนานกันไป ได้ไปแล้ว1สิทธิ์เดี๋ยวเราให้กับท่านอื่นๆบ้าง
แต่ตอนนี้ ใช่แล้วนะคะเราจะมีกิจกรรมดีๆสนุกๆเกิดขึ้นตรงนี้
ครับผม
เราอยากจะให้น้องฮั่นเลือกแฟนคลับของน้องฮั่นเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าทุกคนคงไม่ไหวเวทีคงพังนะคะ
ครับผม ครับผม
ขอแค่ 3 คนที่น้องฮั่นคิดว่าเด่นเด่นเลิศเลิศสุดสวิงลิงโก้
มีใครอยากขึ้นมาร่วมกิจกรรมบ้าง
โป๊ะปั๊มสุดๆขอ3คน3คนให้น้องฮั่นเลือกขึ้นมา
สามคน
เยอะเลยเยอะเลย
ด้านบนเวทีเดี๋ยวเราจะมาร่วมสนุกกันอย่าง
เอาที่คิดว่าจี๊ดจ๊าดที่สุดนะฮะเลือก
ค่ะ
เราแบ่งเป็นโซนแล้วกันนะฮะนี่เดี๋ยวผมเลือกจากขวาหนึ่ง
เลย
1 โซน
กลางหนึ่งแล้วก็ซ้ายหนึ่ง
2 3 เดี๋ยวดูว่าใครจะเข้าตาน้องฮั่นนะคะ
โอเคครับ ครับผม ทางขวามองไม่เห็นใครเลยนะฮะ
อ่ะทางด้านนี้ก่อน
โดนบังหมดแล้ว
คือโบบังหมดเลย
โดนโบบังหมดแล้ว
ก็คงเป็นน้องคนนี้แล้วกันครับผม
เดี๋ยวขึ้นมาใกล้ชิดอีกหนึ่งครั้งนะคะอ่ะโซนตรงกลางค่ะ
เรียนเชิญเลยจ้ะน้องโบใหญ่
โซนตรงกลางอะฮะ
โซนตรงกลางเลือกใครดีคะเรดาร์ค่ะสแกนมาเลยค่ะ
แหมเดี๋ยวนะ หนูยืนนี่บังพี่มิดเลยลูก <laughs> ตรงนี้ดีกว่ามาข้างๆศิลปินเลย
เดี๋ยวมาด้านนี้มาด้านนี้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 ก่อนค่ะด้านนี้ก่อน
ครับผม
นะคะ
ผมคงต้องเลือกไซส์ที่เล็กลงนิดนึงนะฮะเพราะไม่งั้นเวทีอาจจะไม่พอ
เพราะว่า ใช่แล้วพี่ก็กลัวว่าเวที
เวทีจะเกิดการไม่ balance นะฮะ
นะคะเวทีของพี่จะหักหรือเปล่าคะอ๋อไม่นะคะ
ฮะ ตรงกลางนะฮะตรงกลางเอา ใครไหนฮะใครอยากขึ้นมาบ้างฮะ
หลายคนอยากขึ้นมานะคะยืนใกล้ชิดกับน้องฮั่นมาก
ต้องขึ้นมา เล่นเกมนะ โอเคครับผมมา
มาเลยค่ะนะคะคุณคือผู้ถูกเลือก
ครับผม
ด้านซ้ายบ้างด้านซ้ายด้านซ้าย
มาทางซ้ายมือบ้างครับ อะไรนะ
ด้านซ้าย เรดาร์จับเลยค่ะ นะคะ ดูค่ะว่าใครจะเข้าตามองเล็งเลยค่ะ
ไหนฮะไหนฮะ
มองเล็งเลยค่ะเล็งค่ะ
คนนี้แล้วกันครับที่ยกมืออยู่ได้ครับ
ที่ยกมือมาเลยค่ะดีใจ
เดี๋ยวขอถามก่อน
อุ้ย
ที่ใจเหมือนได้ตำแหน่งอะไรสักอย่าง
ขึ้นมาขอถามก่อนขึ้นมาได้ไหมฮะ
คือยังไม่ทัน
เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงอะ
มีการเล่นๆด้วยเหรอคะ เป็นอะไรคะคิดนี่เป็นอะไรคะ อ๋อผู้หญิงผู้หญิงก็ขึ้นมาเลยค่ะถ้า
อ๋อวัน
โอเคครับ
คุณคิดว่าคุณเป็นผู้หญิง
นี้ปลอมตัวมา
ครับผม
นะคะขึ้นมาแล้ว3คนค่ะมาถามชื่อเสียงเรียงนามกันนิดนึงนะคะว่าชื่ออะไรกันบ้างนะคะท่านแรกด้านนี้ไปไหนคะอยู่ใกล้พี่ก็ได้ค่ะไม่ต้องไปอยู่ใกล้น้องฮั่นก็ได้อยู่ใกล้พี่บ้างมา
ขยับมาตรงกลางเลยฮะ
ชื่อน้องอะไรคะชื่อน้องอะไรคะ น้องเบียร์ค่ะ คุณโอค่ะ
ทางด้านนี้ครับน้องโบใหญ่ครับชื่ออะไรจ๊ะ
แชมพู โอ้แชมพู นะคะเอาละค่ะเราให้ทั้ง3ท่านขึ้นมาจะให้มาเล่นเกมนะคะ Eon Dance Lover
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาขยับแข้งขยับขากันหน่อย
เราจะให้ ใช่แล้วนะคะเราจะให้มาเต้นทีละคนนะคะว่าใครที่เต้นได้ลีลาเร้าใจโดนใจน้องฮั่นมากที่สุดนั่นคือผู้ชนะ
ครับผม เดี๋ยวให้ฮั่นเป็นคนเลือกแล้วกัน
นะคะ
ครับว่าจะให้ใครเป็นคนแรก
เราให้ท่านแรกก่อนด้านนี้เริ่มจากด้านนี้นะคะ เอาให้เกียรติผู้หญิงก่อนให้เกียรติผู้หญิง
อ๋อ
เดี๋ยวให้เกียรติผู้หญิงก่อนนะคะว่าลีลานะคะจะขนาดไหนเอาให้โดนใจน้องฮั่นนะคะ
ครับผม เต็มที่เลยครับ
พร้อมแล้วขอ music ค่ะ
มาตรง
music
music
ครับเอาเลยครับ
มาเลยครับ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
เอาขอเสียงหน่อยเร็วมา
แม้ว่าจะเป็นอีก
โอ้โห
เฮ้เฮ้ย
ไม่ธรรมดา
แหม ลีลาลีลาเรามีเวลาให้
เดี๋ยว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 
เต้นอ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยว
อย่าเพิ่ง
ยัง ขอแชมพู
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
อย่าเพิ่งแย่งซีนลูก
ผู้เข้าแข่งขัน
ยังไม่ถึงคิวยังไม่ถึงคิว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่าเพิ่ง จัดไป
พบกับดีเจโซดาไฟ
จัดไป one two three ไป
เย่ เย่
เฮ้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 
เอาไหนถูกใจขอเสียงให้คนนี้หน่อยแล้ว
อ่ะ ท่านที่หนึ่งผ่านไป
ครับผม
อ่ะขอเสียงปรบมือด้วยคร
ท่านที่สองั
บ
เดี๋ยวเราให้คุณฮั่นนะคะเป็นคนตัดสินใจอ่ะ มาค่ะท่านที่สองมาดูลีลาว่าจะขนาดไหน
ครับ อันนี้แป๊บหนึ่งนะฮะหนูเรียนช่างฮะ อ๋อสถาปัตย์โอเคไม่เรียนแบบเย็บปักถักร้อยอะไรเงี้ยฮะ ยังไงนะฮะ
ก็อยากอยู่
อ๋อ
อ๋
อ๋อ
โอเค
อน้องเขา
โอเคครับ
เย็บปักแล้วก็ร้อย
ก็เย็บก็ปักเหมือนกัน
โอเค
เย็บปักแล้วก็ร้อยเหมือนกันอ่ะ
พร้อมแล้วฮะ music มา
music
โอ้โห
โอ้
จริงๆแล้วก็เป็นผู้หญิงอยู่ซ่อนข้างในอ่ะเอ้ย
ย นี่
ถ้าลีลาจะขนาดนี้ น้องจะพริ้วขนาดนี้ โอ้ นี่ถ้าไม่ติดที่เสื้อนะคงจะถอดไปแล้วนี่
ไปไปไป
ไม่ต้องติด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออเฮ้ย
นี่ถ้าไม่ใส่เสื้อนะคะ ออกมาขนาดนี้
โอ้โหจัดเต็ม่มาก
นี
อ่ะ
ครับผม
สาม
โอเคโอเค
โอ
และ
ขอเสียง
เคครับ
อีกหนึ่ง
ปรบมือด้วยครับ
เย้อีกหนึ่งท่านน้องชมพูมีการดึงอะไรคะดึงอะไรคะลูก
เขา โบหายไปแล้วลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวโบไปไหนแล้วคะ
ดึงอะไรคะ อ๋อเต้น มีโบกลัวลีลาไม่ออกขอถอดโบก่อน
อาจจะเป็นอุปสรรคได้ถ้ามีโบ
เดี๋ยว พี่ใส่ไว้ให้ก็ได้ค่ะ
เอา warm เพลงยังไม่มาแต่ขอ warm นะคะ
อันนี้อะไรลูก warm เหรอ
warm เพลงยังไม่มา warm
โบกโบกโบก
อ่ะพร้อมยัง
ถ้าลีลาการ warm จะแรงขนาดนี้มาดูเลยดีกว่าว่า
อ่ะโอเค music พร้อมไป
จัดไป
อ่ะเบาๆก่อนเบาๆก่อน
มีเวลาให้
โอ้ย เลื้อยมาทางนี้ตลอดเลย
ลีลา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 อย่าเดี๋ยวเสาพี่โยกเดี๋ยวเสาพี่หักค่ะอย่าสงสารเสานะคะลูกสงสารเสาค่ะ
โอ้โห เอาขอเสียงบิ้วหน่อยเร็ว
ตอนนี้ไฟดูดน้อง เฮ้ย ไปจากท่อนล่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
ท่านครับท่านดูอะไรเหรอครับท่านดูอะไรเหรอครับก้มดู
อ๋ออยาก
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
มีฉีกขาด้วย
ครับผม
มีฉีกขา
ไม่ใช่ฉีกขาฉีกไปแล้วฮะเมื่อกี้
อ่ะมาได้ดูลีลาของทั้ง้สามท่านไปแล้ว
โอ
ครับ
ทีนี้ก็ถึงการตัดสินของน้องฮั่นละ ว่าใครที่จะโดนใจน้องฮั่นมากที่สุด
ครับ
ใคร
เลือกเลยฮะ
คือหนึ่งในดวงใจของคุณนะ ราชินีอุดรเหรอคะนี่คือราชินีอุดรเหรอคะอ๋อ
อะไรนะฮะ ราชินีช้างเหรอครับ โอ้
งอนงอนงอนนิดนึง
รักอะเขารักตัวเองนะ
เอาเป็นว่าทุกคนแบบกล้าแสดงออกครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็
คือขึ้นมานี่คือแสดงความสามารถ
ใช่ไม่มีใครแพ้ใครผมเอาเป็นว่าให้ทุกคนชนะหมดเลยแล้วกันครับผม
ค่ะ ขอเสียงให้ทั้งสามท่านเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้ว
นะคะโดนใจน้องฮันทั้งสามท่าน
ย รับรางวัลทีละคนเลยจ้ะพี่เห็นโบหนูสีส้มรับไปเลยสีส้ม
อ่ะมา
อีกหนึ่งท่านครับ
น้องชมพูคะน้องชมพูคะน้องชมพูยืนอยู่กับที่นิดนึงนะคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปนะครับ
นะคะนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะโอเคค่ะนะคะอ่ะถ่ายรูปหน่อยค่ะมองกล้องนี้เลยนะคะ ดูค่ะ มีการบอกว่าเขาโอบฉัน
ตอนนี้
ท่านโอบฉันจริงๆแล้วนะคะน้องเขาไม่ได้อยากจะใกล้ชิดท่านแต่ว่าท่านโอบฉันนะคะอ่ะนะคะขอบคุณทั้งสามท่านมากค่ะ นะคะที่มาร่วมสนุกนะคะแข่งเต้นเกม Aeon Dance Love เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมขอสิทธิพิเศษอีกแล้วนะคะถ่าย
เดิน
ให้หนึ่งช็อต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 นะคะอันนี้อย่าลืมค่ะนะคะว่ากิจกรรมดีๆโปรโมชั่นดีๆของอีออนแบบนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้วันสุดท้ายแล้วด้วยใครที่อยากจะเข้ามาสอบถามนะคะก็เดินเข้ามาสอบถามได้
ครับโอเคค่ะขอบคุณครับ
เกิดวันนี้เหรอคะเรียกก่อนกับน้องฮั่นเกิดวันนี้เหรอคะ
โอเคครับผม
อ๋อเกิดเดือนนี้ Happy Birthday ล่วงหน้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณด้วยนะฮะ
นะคะ อ่ะทีนี้มาถามฮั่นดีกว่านะคะว่าอยากจะให้เชิญชวนหลายๆคนที่ยืนอยู่ตรงนี้มาทำกิจกรรมดีๆภายในบูธอีออนนิดนึงค่ะ
ครับผม มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา
ค่ะ
ครับผมก็อย่างที่พี่ๆเขาบอกไปนะฮะก่อนหน้านี้ว่า
ครับ
ทาง AEON เนี่ยตอนนี้ฮะก็สานฝันให้ทุกคนได้อย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าอยากได้อะไรก็ตามนะครับก็อยากให้ทุกคนลองเดินเข้ามาปรึกษาที่นี่นะครับผมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
ทาง AEON น่าจะให้คำปรึกษาได้ดีแล้วก็ช่วยเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณด้วยครับผม
ค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริการนะคะหรือบัตรเครดิตใบเดียวให้ในเรื่องของความสุขคุ้มทุกอย่างเลยนะคะทีนี้อยากจะให้น้องฮั่น
ครับ อยากจะให้ฝากผลงานหน่อยครับว่าผลงานที่กำลังจะมาถึงผลงานปัจจุบันหรือว่าผลงานล่าสุดครับกับแฟนๆได้
ค่ะ
ครับผม
รับชมรับทราบกันหน่อยครับ
ก็ฝากซีรีส์ The OC Thailand ด้วยแล้วกันนะครับ on air วันที่ 20 มกราคมปีหน้าก็ตอนนี้ปิดกล้องไปเรียบร้อยแล้วยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกันครับผม
ค่ะ นะคะฝากติดตามผลงานของน้องฮั่นได้นะคะ on air เดือนมกราคมใกล้จะถึงเร็วๆนี้แล้วด้วยและในเรื่องของผลงานเพลงล่ะคะ
ครับผม
ผลงานเพลงตอนนี้ก็ลุยทำอยู่ครับยังไงเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ
ค่ะ รับรองค่ะว่ามันกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะคะทั้งลีลาท่าเต้นเด็ดกว่านี้ด้วยนะคะเอาละค่ะนะคะเราก็มีของที่ระลึกมอบให้น้องฮั่นเหมือนกันนะคะไหนๆมาโชว์กิจกรรมดีๆแบบนี้มาแสดงมินิคอนเสิร์ตจากบูธอีออนแล้วเราก็มีนะคะของที่ระลึกมอบให้น้องฮั่นนะคะในการนี้ค่ะขอเรียนเชิญนะคะคุณลัคนาเรียมบุตรผาค่ะผู้จัดการภาคอีสานตอนบนด้านบนเวทีค่ะและอีกหนึ่งท่านนะคะคุณเปมิกามั่นประเสริฐผู้จัดการสาขาอุดรธานีค่ะนะคะให้เกียรติขึ้นด้านบนเวทีนะคะมอบของที่ระลึกให้กับฮั่นเดอะสตาร์ค่ะ
เดี๋ยวได้สนุกกันแน่นอน ครับผม ครับผม
ด้านนี้เลยค่ะนะคะ
ผู้บริหารใจดีของเรานะฮะจากอีออนนะครับ
ให้ผู้บริหารทั้งสามท่านนะคะถ่ายภาพก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราถ่ายด้วยนะคะ อีกหนึ่งช็อตค่ะ ค่ะนะคะต้องขอขอบคุณผู้บริหารของเราทั้งสองท่านค่ะ
ขอบพระคุณครับ
คุณลัคนาเรียบุภาและคุณ
ขอเสียงปรบมือให้ผู้บริหารด้วยครับ
เปมิกามันประเสริฐน้องฮั่นครับ จริง ๆ แล้วหลาย ๆ คนอยากจะให้น้องฮั่นอยู่ที่นี่นานๆ
จ้ะ
อยากให้อยู่นานๆไหมคะ โอ้โหรักฮั่นไหมคะ ขอค่าตัวมาจ่ายเพิ่มค่ะ เดี๋ยวจะให้อยู่นานๆนะคะ
<laughs> ติดต่อผู้จัดการไปแสดงที่บ้านเลย
นะคะเอาละค่ะนะคะฮั่นครับ หมดเวลาแล้วจริงๆแล้วอยากให้อยู่เรานานๆ
<laughs> ครับ
อยู่ใกล้ชิดแบบกับอีออนแบบนี้ด้วยนะคะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับฮั่นอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ
ครับผมก็ถ้าเกิดรักฮั่นชอบฮั่นอย่าลืมติดตามผลงานของฮั่นด้วยครับขอเสียงปรบมือให้กับฮั่นด้วยครับ
ขอบคุณท่านด้วยค่ะ
ขอบคุณฮั่นครับ
นะคะ ติดตามผลงานได้นะคะ จะมี